ก็สูงเท่าไหร่ไงตั้ม
อุ้ย เออเล่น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 
อย่ารังแกพี่กิ๊บกิ้ว
คือ
น่ารักดูรองเท้าดิรองเท้าสวยสวย
ใช่รองเท้าดีอ่ะไม่รองเท้าดี
ทั้งตัวสวยแค่รองเท้าอย่างเดียวเลย
คะไม่วิจารณ์
เฮ้ย ไม่วิจารณ์ไม่วิจารณ์
อุ้ย มันดูน่าเกลียดไปเปล่าเมื่อกี้
สระผมกันนะ
โอ้ยเมื่อเช้ามันรีบมา
เออ
มาเรื่องชื่อกิ๊บกิ้วกันต่อ
ค่ะ
ครับ
ก็คือพอ เข้า
เออสักอย่างอะ
เข้ามาในเมืองแล้ว
เข้ามากรุงเทพ
สองพยางค์สองพยางค์
ชื่อสองพยางค์
พอเข้ามาปุ๊บอะไรอย่างงี้ก็ตั้งว่าเป็นกุ๊บกิ๊บ
กุ๊บกิ๊บ
กุ๊บกิ๊บก่อน
อ่าอ่า
นี่ต้องให้ผมชงอะไรป่ะ
ไม่ก็พูดไปลอยๆนี่แหละ
เออ กุ๊บกิ๊บแล้วไงแล้วทำไมถึงเปลี่ยน
มันซ้ำไง
อ๋อซ้ำมีคนชื่อกุ๊กกิ๊บเยอะแล้ว
มันซ้ำไม่ได้แล้วก็ลองแบบชื่อเติมเงิน
นี่ก็ชื่อคนใช่ไหม
ทำไมเราไม่เต็มบาทหรือว่าอะไรไม่เต็มเงิน
ไม่แต่บัตรเติมเงินอะไรอย่างงี้ไงสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มันก็ใช้รายเดือนกันหมดแล้วนะ
อ่า
อ๋อวันทูคอ
ก็เลย ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รายเดือน
มันจะออกไปทาง
ก็เลยเปลี่ยนเป็น
มันก็ไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นหอยขม
อันนี้คือชื่อคนถูกไหม
ผมนี่ดีนะ
หอยขม
แล้วทำไมแล้วเปลี่ยน
แต่กลัวชีวิตมันจะขมขื่นอะไรอย่างงี้ไง
ก็เลยเปลี่ยนเป็นหอยหวาน
ทั้งที่ กลัวจะ